โครงการฟื้นป่ารักน้ำเขาห้วยมหาด โลกทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมถือเป็นปัจจัยสำคัญทำให้สังคมเราน่าอยู่พร้อมทั้งการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยมุ่งเน้นการฟื้นฟูระบบนิเวศ โดยการเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ หรือ Biodiversity ถือว่ามีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตเป็นอย่างมากเช่นเป็นการสร้างสมดุลให้ทั้งระบบนิเวศก่อให้เกิดแหล่งอาหารแหล่งน้ำแหล่งดินให้มีความสมบูรณ์ซึ่งเราจะได้รับประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งมาบตาพุด ที่ถือเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเมืองอุตสาหกรรมจะเขียวขจีธรรมชาติจะอุดมสมบูรณ์ สิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นจากความร่วมมือของเราและชาวชุมชนจังหวัดระยองด้วยความร่วมมือระหว่างบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ชมรมคนรักป่า ชุมชนชากลูกยาจังหวัดระยอง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือและหน่วยงานภาครัฐในการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมแบบเป็นรูปธรรมเพื่อฟื้นฟูป่ารักษาแหล่งต้นน้ำธรรมชาติและเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพของเขาห้วยมหาโดยมีการจัดทำกิจกรรมหลากหลายมาอย่างต่อเนื่องเช่นโครงการอาสาฟื้นป่าสร้างปอดมาบตาพุด โครงการรักป่าร้อยใจถวายแม่ โครงการ พี ที ที จี ซี Seed Camp โครงการฝึกอบรมไฟป่าเป็นต้น โดยกิจกรรมดังกล่าวไม่เน้นเพียงแต่การปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวสร้างฝายชะลอน้ำและสร้างแนวกั้นไฟเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรและพันธุกรรมพืชเท่านั้น แต่เป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความรู้ความสามัคคีและการทำงานอย่างมีส่วนร่วมแบบบูรณาการในการจัดการระบบนิเวศทั้งระบบ เพื่อความสมบูรณ์ของสภาพแวดล้อมและประโยชน์ของชุมชนอย่างยั่งยืนโดยได้ร่วมดำเนินโครงการฟื้นป่ารักน้ำเขาห้วยมหาสู่โครงการศูนย์การเรียนรู้พฤกษเคมีเขาห้วยมหา ซึ่งเป็นการนำเอาองค์ความรู้และสร้างนวัตกรรมขององค์กร มาสนับสนุนและพัฒนาไปสู่ความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศ เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น นำไปสู่การสร้างวิสาหกิจชุมชนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติด้วยฐานพฤกษเคมีของพันธุ์พืชในเขาห้วยมหา จากความมุ่งมั่นและการดำเนินงานที่ผ่านมา พี ที ที Global Chemical ไม่เพียงแค่มีความโดดเด่น และเป็นผู้นำในธุรกิจปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ แต่ยังเป็นต้นแบบขององค์กรด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในเวทีโลก โครงการฟื้นป่ารักน้ำเขาห้วยมหาดเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับระดับนานาชาติถึงสองรางวัลจาก แพลต ได้แก่ Global Energy Awards Winner ประเภท โครงการพัฒนาสังคมยอดเยี่ยมแห่งปี และรางวัล Excellence Awards ด้าน Stewardship ปี สองพันสิบสอง ซึ่งทั้งสองรางวัล มอบให้แก่โครงการที่มีการดำเนินงานด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและสังคมอย่างเป็นรูปธรรม และสามารถพัฒนาต่อยอดไปสู่การเรียนรู้ที่ยั่งยืน และสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือระหว่างภาคอุตสาหกรรม ภาครัฐ และชุมชน
The judges are pleased to give this year's award to P T T Global Chemical Company.
Thank you so much. I have to thank my team, my colleagues. Uh, they work really hard uh, to get the support from not only the communities, but also the government official, the university, and also our employee uh, volunteer. I have to thank uh, Platts, especially all the judges who recognize this project. I have to thank them on behalf of Chak Luk Ya communities. Thank you so much.
นับเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของโครงการฟื้นป่ารักน้ำเขาห้วยมหาดที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติ เรายังคงมุ่งมั่นรักษาสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นการบูรณาการระบบนิเวศทั้งระบบเพื่อความยั่งยืน พร้อมเสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรป่าไม้ สิ่งแวดล้อมธรรมชาติ และคุณค่าของความหลากหลายทางชีวภาพ เพราะเราเชื่อว่าโครงการฟื้นป่ารักน้ำเขาห้วยมหาดแห่งนี้ จะสามารถสร้างปอดแห่งใหม่ให้กับมาบตาพุดและเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านพฤกษเคมีให้กับสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน